สวัสดีครับ วันนี้ผมทรงยศคำชัย หัวหน้ากลุ่มงานควบคุมโรคติดต่อสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ ได้รับมอบหมายจากคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่ ให้เป็นผู้แถลงข่าวของศูนย์บัญชาการสถานการณ์การระบาดโรค Covid-19 จังหวัดเชียงใหม่ ประจำวันศุกร์ที่ 20 สิงหาคม 2564 นะครับ ก็เริ่มกันที่สถานการณ์โรคโควิดประจำวันนี้ก่อน สำหรับวันนี้นะครับ จังหวัดเชียงใหม่พบผู้ติดเชื้อรายใหม่จำนวน 51 ราย เพิ่มขึ้นจากเมื่อวานเล็กน้อยนะครับ โดยส่วนใหญ่ก็ยังคงเป็นการติดเชื้อในจังหวัดอยู่นะครับจำนวนเยอะอยู่ ก็ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคลัสเตอร์เดิมๆนะครับ ที่พบ ระหว่างการกักตัวที่ตรวจพบผู้ติดเชื้อระหว่างการกักตัวนะครับทำให้ยอดผู้ติดเชื้อสะสมอยู่ที่ 6,566 ราย ในจำนวนนี้รักษาหายแล้ว 5,900 และอีก 3 รายนะครับ ยังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล 608 ราย แยกเป็นโรงพยาบาลสนาม 250 ราย โรงพยาบาลรัฐ 168 ขออภัยนะครับ 186 ราย โรงพยาบาลเอกชน 162 ราย และโรงพยาบาลต่างจังหวัด 10 ราย ถ้าแยกตาม อาการก็พบว่าเป็นผู้ที่อยู่ในกลุ่มสีเขียว 442 ราย สีเหลือง 147 ราย สีส้ม 17 ราย สีแดง 2 ราย และอยู่ระหว่างการคัดแยกอาการอีก 21 ราย วันนี้ไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่ม ยอดผู้เสียชีวิตยังสะสมอยู่ที่ 34 รายเท่าเดิมนะครับ ส่วนการตรวจคัดกรองหาเชื้อในกลุ่มเสี่ยงสูงและก็ผู้สัมผัสนะครับ เมื่อวานนี้ตรวจไปทั้งหมด 2,551 ราย พบผู้มีผลบวก 50 ราย คิดเป็นร้อยละ 1.96 นอกนั้นก็จะเป็นผู้ที่มีผลบวกเข้ามาจากต่างจังหวัดนะครับ ส่วนปัจจัยเสี่ยงของการติดเชื้อหลักๆนะครับ วันนี้สัดส่วนของการ ติดเชื้อนะครับ จากการสัมผัสในครอบครัว การสัมผัส จากแหล่งระบาดในต่างจังหวัด การสัมผัสในที่ทำงาน และก็การสัมผัสในชุมชนมีสัดส่วนใกล้เคียงกันนะครับ ไม่แตกต่างกันมาก ก็ทำให้ ยอดรวมนะครับของการสัมผัสในครอบครัวเพิ่มเป็นร้อยละ 23.9 การสัมผัสในต่างจังหวัดเพิ่มเป็นร้อยละ 16.1 การสัมผัสในชุมชนเพิ่มเป็นร้อยละ 15.5 และก็การสัมผัสในที่ทำงานยังคงเท่าเดิมร้อยละ 12.3 ส่วนการตรวจเชิงรุกนะครับในพื้นที่เสี่ยงและก็กลุ่มเสี่ยง ในส่วนของคนงานเก็บลำไยนะครับ วันนี้ทางอำเภอแม่แตงก็ได้มีการตรวจเพิ่ม อีก 14 รายนะครับ ก็ผลเป็นลบทั้งหมด ตอนนี้มี 13 อำเภอแล้วนะครับ ที่ดำเนินการตรวจคัดกรองในกลุ่มของแรงงานเก็บลำไย ส่วนผู้ที่เดินทางเข้ามาในจังหวัดเชียงใหม่นะครับเมื่อวานนี้ที่สนามบินเชียงใหม่ตรวจไปทั้งหมด 8 ราย สถานีรถไฟ 36 ราย สถานีขนส่งอาเขต 6 ราย และก็รถยนต์ส่วนตัวที่ด่านดอนจันทร์อีก 22 ราย ผลเป็นเนกาทีฟทั้งหมดนะครับ ส่วนที่ด่านสารภีตรวจพบ พนักงานขับรถบรรทุกและก็ผู้ติดตามนะครับบวกเพิ่ม 3 รายนะครับจากผู้ที่ ต้องตรวจทั้งหมด 86 รายด้วยกัน ที่ด่านดอยเต่าตรวจไป 12 รายนะครับผลก็เป็นลบทั้งหมดนะครับ ส่วนการตรวจลงพื้นที่เชิงรุกนะครับโดยทีมสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ก็ลงตรวจที่ชุมชนช้างคานนะครับเมื่อวานนี้ 76 รายผลเป็นลบทุกคนนะครับบริษัทนิ่มซี่เสงฟ้าห้าม 344 รายผลเป็นบวก 1 รายครับ ทีมของสำนักงานควบคุมป้องกันโรคที่ 1 เชียงใหม่นะครับตรวจที่ Alternative Local Quarantine นะครับของกลุ่มพนักงานฟาร์มไก่ RPM ที่กักตัวอยู่ใน Alternative Local Quarantine นะครับทั้งหมด 66 รายด้วยกันก็พบผู้มีผลบวก 5 รายนะครับ โดยรายละเอียดของผู้ติดเชื้อรายใหม่ทั้ง 51 รายนี้ก็ประกอบไปด้วย การติดเชื้อในจังหวัดนะครับ 37 รายก็มาจากคลัสเตอร์ของตำบลหางดงอำเภอฮอด 8 รายด้วยกันคลัสเตอร์ของชุมชนช้างคาน 2 รายคลัสเตอร์ของฟาร์มไก่ RPM 5 รายนะครับคลัสเตอร์ของนิ่มซี่เสงฟ้าห้าม 1 รายคลัสเตอร์กลุ่มรถวิบาก อำเภอเชียงดาวนะครับก็พบเพิ่มอีก 2 รายนอกนั้นก็จะเป็นการติดเชื้อจากการสัมผัสในครอบครัวที่ตำบลหนองจอมอำเภอสันทราย 5 รายตำบลสันโป่งอำเภอแม่ริม 5 ราย ตำบลแม่โป่งอำเภอดอยสะเก็ด 1 รายนะครับการติดเชื้อจากการสัมผัสในที่ทำงานที่หจก.ลิ้มเกียรติเจริญหางดงนะครับ 4 รายด้วยกันที่แผนกรังสี โรงพยาบาลสันทราย 1 รายนะครับแล้วก็การสัมผัสในชุมชนนะครับก็เป็นกิจกรรมรวมกลุ่มกันที่ตำบลแม่ปูคาสันกำแพง 1 รายแล้วก็มีการสัมผัสกับผู้ติดเชื้อรายก่อนหน้านี้ 1 รายและอยู่ระหว่างการสอบสวนโรคอีก 1 รายครับ ส่วนผู้ที่เดินทางเข้ามาจากต่างจังหวัดทั้งหมด 14 รายนะครับก็จะเป็นที่กรุงเทพมหานคร 4 รายปทุมธานี 3 รายลำพูน 3 รายครับเชียงราย 2 รายสระบุรีและลำปางจังหวัดละ 1 รายโดยจังหวัดลำพูนนั้นก็จะเป็น พนักงานของ ร้านกาแฟมวลชนนะครับ2รายด้วยกันแล้วก็ บริษัทที่ นิคมอุตสาหกรรมลำพูน1รายครับในส่วนของจังหวัดเชียงรายก็จะเป็นผู้ที่เดินทางมาจาก บริษัทรียูเนียนที่เป็นโรงงานอบ ลำไย บริษัทลำไยอบแห้งนะครับที่กักตัวอยู่ที่อำเภอชัยปราการนะครับเป็นการตรวจครั้งที่2นะครับก็ผลเป็น positive อีก2รายนะครับก็ไม่มีผู้สัมผัสเพิ่มนะครับ มาดูที่รายละเอียดของคลัสเตอร์ต่างๆนะครับในวันนี้ไปที่คลัสเตอร์ของตำบลหางดงอำเภอฮอดก่อนนะครับก็พบผู้ติดเชื้อ เพิ่มขึ้นอีก8รายด้วยกันโดยทั้งหมดก็เป็นผู้ที่มีภูมิลำเนาอยู่ในหมู่ที่10ตำบลหางดงนะครับโดย6รายแรกก็เป็นผู้สัมผัส กลุ่มเสี่ยงสูงเดิมนะครับที่อยู่ระหว่างการกักตัวเป็นการตรวจครั้งที่2นะครับแล้วก็พบว่ามีผลเป็นบวกนะครับก็ไม่มีผู้สัมผัสเพิ่มนะครับส่วนอีก2รายก็เป็น2ใน10กลุ่มเสี่ยงสูงของ ผู้สัมผัสนะครับของเด็กวัยรุ่นที่รายงานไปเมื่อวานนี้ว่ามีผลบวกนะครับเข้ามารับการเพิ่งเข้ามารับการตรวจก็มีการติดตามกลุ่มเสี่ยงสูงทั้งหมด10รายนะครับก็มีผลบวก2รายด้วยกันก็ทำให้ยอดรวมของคลัสเตอร์นี้ก็อยู่ที่106รายครับ ไปที่คลัสเตอร์ต่อไปนะครับก็เป็นคลัสเตอร์ของชุมชนช้างคลานอำเภอเมืองเชียงใหม่นะครับวันนี้ตรวจพบผู้ติดเชื้อเพิ่ม2รายนะครับก็ทำให้ยอดรวมของคลัสเตอร์นี้อยู่ที่33รายด้วยกันโดย2รายนี้ก็คือรหัส CM 6610 และ 6611 นะครับเป็นผู้สัมผัสร่วมบ้านเดิมจากครอบครัว A ที่อาศัยอยู่ที่บ้านไม้นะครับ วงสีเขียวนะครับเป็นครอบครัว A เพราะฉะนั้นก็ครอบครัว A นี่ก็ ติดเชื้อทั้งหมดนะครับครบทุกคนแล้วนะครับก็ไม่พบผู้สัมผัสเพิ่มเติมนะครับเนื่องจากว่าอยู่ระหว่างการกักตัวนะครับอันนี้ก็เป็นข้อดีของการเคร่งครัดในการกักตัวนะครับทำให้ไม่มีผู้สัมผัสเพิ่ม ต่อไปเป็นคลัสเตอร์ของฟาร์มไก่ RPM หางดงนะครับ ในส่วนของ ผู้ติดเชื้อรายใหม่ทั้ง5รายไม่ได้พบที่บริษัทนะครับหรือว่าที่ฟาร์มไก่นะครับแต่ว่าเป็นผู้ที่เป็นกลุ่มเสี่ยงสูงแล้วก็ ให้มีการกักตัวต่อเนื่องนะครับที่ Local Alternative Local Quarantine หรือว่าโรงแรมที่ทางภาครัฐจัดหาไว้ให้นะครับโดยทั้ง5รายนะครับก็จะมี4รายที่เป็นพนักงานในแผนกอาหารและก็อีก1รายเป็นพนักงานในแผนกไข่นะครับก็เป็นการตรวจครั้งที่2แล้วนะครับหลังจากที่ต้องมีการกักตัวอีกครั้งหนึ่งจากจำนวนทั้งหมด66รายด้วยกันนะครับอันนี้ก็ไม่มีผู้สัมผัสเพิ่มเติมเนื่องจากว่าอยู่ระหว่างการกักตัวครับทำให้ยอดผู้ติดเชื้อรวมของคลัสเตอร์นี้อยู่ที่ 211 ราย ต่อไปที่คลัสเตอร์นิ่มซี่เสงนะครับสาขาใหญ่ที่สาขาฟ้าห้ามนะครับ วันนี้พบผู้ติดเชื้อเพิ่ม1รายนะครับ ก็ทำให้ยอดผู้ติดเชื้อรวมของคลัสเตอร์นี้อยู่ที่16รายโดยผู้ติดเชื้อรายใหม่ รหัส CM6621 นะครับก็ยังเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงเดิมที่พบระหว่างการกักตัวอยู่นะครับก็ไม่มีผู้สัมผัสเพิ่มเติมเช่นเดียวกันนะครับ ต่อไปนะครับก็ไปที่คลัสเตอร์ของกลุ่มรถวิบาก อำเภอเชียงดาวนะครับพบผู้ติดเชื้อเพิ่ม2รายทำให้ยอดผู้ติดเชื้อรวมของคลัสเตอร์นี้อยู่ที่29รายนะครับโดยผู้ติดเชื้อรายใหม่รหัส CM6599 และ6608 นะครับอยู่ในวงกลมสีเหลืองทางขวามือนะครับก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับกลุ่มรถวิบากและก็ไม่ได้อยู่ในพื้นที่ของอำเภอเชียงดาวด้วยนะครับเพียงแต่ว่าเป็นการติดเชื้อต่อเนื่องมาจากคลัสเตอร์ของกลุ่มรถวิบากนะครับโดยผู้ติดเชื้อทั้ง2รายนะครับ มีภูมิลำเนาอยู่ที่ตำบลสันพระเนตรอำเภอสันทรายซึ่งมีการสัมผัสนะครับกับ CM5760 ซึ่งเป็นขณะที่เป็นกลุ่มเสี่ยงสูงนะครับไม่ยอมกักตัวนะก็ยังเดินทางมาเยี่ยมญาตินะครับที่ตำบลสันพระเนตรอยู่หลังจากกลับไปแล้วนะครับก็จึงไปตรวจแล้วก็พบว่าตนเองติดเชื้อนะครับแต่ว่าสมาชิกในครอบครัวนี้ก็ไม่คิดว่าตัวเองจะติดเชื้อจนกระทั่งเกิดอาการขึ้นมานะครับมีอาการใกล้เคียงกับโรคอาการของโรคโควิด -19 ก็จึงเข้าไปรับการตรวจนะครับทั้งหมดก็เป็นพ่อแม่ลูกนะครับตอนนี้ทางคุณแม่แล้วก็ลูกได้มีผลบวกนะครับส่วนคุณพ่อกำลังอยู่ระหว่างการรอผลอยู่ก็ขอย้ำนะครับอีกครั้งว่า ในส่วนของท่านที่เป็นกลุ่มเสี่ยงสูงนะครับถ้าหลังจากตรวจ สวอปหาเชื้อแล้วครั้งแรกมีผลเป็นลบท่านต้องยัง เคร่งครัดนะครับในด้านของการกักตัวอยู่มิฉะนั้นคนที่เป็นคนที่รักหรือว่าคนที่อยู่ใกล้เคียงกับท่านก็จะกลายเป็นผู้ติดเชื้อติดตามท่านไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นถ้ากักตัวไม่ได้นะครับสภาพบ้านเรือนไม่เหมาะสมตามที่ได้เรียนแจ้งไปเมื่อวานนี้นะครับก็แจ้งทางผ่านทางกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับขอเข้ารับการกักตัวที่สถานกักกันที่ทางอำเภอหรือว่าทางจังหวัดได้จัดเตรียมไว้ให้นะครับในส่วนของพื้นที่เสี่ยงนะครับวันนี้คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่ก็ประกาศพื้นที่เสี่ยง1แห่งนะครับโดยมีเป็นการประชาสัมพันธ์นะครับให้ผู้ที่มีประวัติเดินทางไปห้างหุ้นส่วนจำกัดลิ้มเกียรติเจริญซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลหางดงอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ระหว่างวันที่ 13 ถึงวันที่ 18 สิงหาคม ให้สังเกตอาการนะครับหากพบว่ามีอาการผิดปกติให้เข้ารับการตรวจหาเชื้อโควิด -19 ได้ที่โรงพยาบาลใกล้บ้านทุกแห่งพร้อมกักตัว 14 วันนะครับผู้ที่เดินทางไประหว่างวันที่ 13 ถึง 18 สิงหานะครับซึ่งขณะนี้ห้างหุ้นส่วนจำกัดดังกล่าวก็ได้ปิดดำเนินการนะครับเพื่อที่จะควบคุมและป้องกันโรคไม่ให้แพร่ระบาดต่อไปครับ ไปที่ของข้อมูลการฉีดวัคซีนจังหวัดเชียงใหม่ต่อกันเลยนะครับ ในตอนนี้จังหวัดเชียงใหม่ของเราก็มีประชาชนที่ได้รับการฉีดวัคซีนไปแล้ว 360,242 ราย คิดเป็นร้อยละ 28.56 ของประชากรเป้าหมายที่จะทำให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่นะครับก็คือ 1.2 ล้านคนนั่นเอง ในกลุ่มผู้สูงอายุนะครับก็ได้รับการฉีดวัคซีนไปแล้วร้อยละ 27.23 ผู้ป่วย 7 กลุ่มโรคเรื้อรังได้รับการฉีดวัคซีนไปแล้วร้อยละ 33.97 นะครับส่วนประชาชนทั่วไปที่มีอายุระหว่าง 18-59 ปีก็ฉีดไปแล้ว ร้อยละ 28.32 นะครับดังนั้นในส่วนของกลุ่มเสี่ยงสูงนะครับเรายังจัดแคมเปญที่จะ เปิดให้บริการนะครับสำหรับผู้ที่เป็นกลุ่มเสี่ยงสูงในวันนี้ก็จะเป็นกลุ่มของ ผู้สูงอายุและก็กลุ่ม 7 กลุ่มโรคเรื้อรังนะครับที่ให้ Walk in เข้าไปฉีดที่ 5 หน่วยฉีดที่เป็น หน่วยฉีดหลักของ จังหวัดเชียงใหม่นะครับในเขตอำเภอเมืองก็ได้รับความสนใจจาก กลุ่มเสี่ยงที่เป็นผู้สูงอายุและก็ 7 กลุ่มโรคเรื้อรังเป็นอย่างมากนะครับ ขอไปที่แคมเปญแรกก่อนนะครับก็จะเป็นแคมเปญของหญิงตั้งครรภ์นะครับขอย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับจนถึงวันที่ 17 กันยายนก็ขอเชิญนะครับสามีครอบครัวเพื่อนญาติพี่น้องนะครับที่ท่านมี คนที่รู้จักหรือว่าภรรยานะครับเป็น หญิงตั้งครรภ์นะครับที่มีอายุครรภ์ตั้งแต่ 12 สัปดาห์ขึ้นไปก็พาไปฉีดวัคซีนได้ที่หน่วยฉีดที่เป็นที่ตั้งของโรงพยาบาลหรือว่าหน่วยฉีดที่เป็นโรงพยาบาลที่ท่านฝากครรภ์ไว้นะครับก็จะได้รับการฉีดวัคซีนเพิ่มนะครับก็หญิงตั้งครรภ์1คนก็ผู้ที่พาไปก็1คนนะครับก็จะได้รับการฉีดวัคซีนเพิ่มวันนั้นก็ขอฝากประชาสัมพันธ์นะครับเพราะว่า เมื่อต้นของการแถลงข่าวท่านก็เห็นแล้วนะครับว่าการ ที่เราตั้งครรภ์แล้วก็ติดเชื้อโควิดก็จะมีผลต่อ ทารกในครรภ์อย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้เข้าไปฉีดที่หน่วยฉีดที่เป็นโรงพยาบาลนะครับเพราะว่าทางแพทย์และพยาบาลก็จะต้องมีการตรวจประเมินภาวะสุขภาพของทารกในครรภ์ก่อนฉีดทุกครั้งครับ สำหรับแคมเปญผู้สูงอายุนะครับกับผู้ป่วยโรคเรื้อรัง7กลุ่มโรควันนี้เราฉีดไปนะครับที่หน่วยฉีด5แห่งปรากฏว่าได้รับความสนใจจากกลุ่มเสี่ยงทั้ง2กลุ่มล้นหลามเลยนะครับเข้าไปฉีด หน่วยฉีดละประมาณ500ถึง700นะครับอันนี้ก็จะเป็นความ กระตือรือร้นและว่าความให้ความสนใจของกลุ่มเสี่ยงที่เข้า รับการฉีดวัคซีนนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับซึ่งเป็นวันหยุดเราก็ยังเหลืออยู่อีก3หน่วยฉีดนะครับที่ท่านจะ walk in เข้าไปได้นะครับก็ขอประชาสัมพันธ์ว่าขอสงวนให้กับผู้สูงอายุอายุ 60 ปีขึ้นไปแล้วก็กลุ่มผู้ป่วยโรคเรื้อรัง 7 กลุ่มโรคก่อนนะครับที่สามารถ walk in เข้าไปฉีดได้นะครับก็เหลืออีก 3 หน่วยฉีดที่จะให้บริการในวันพรุ่งนี้ก็คือศูนย์ฉีดห้างสรรพสินค้าพอมเมนาดา ศูนย์ฉีดห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลนะครับและศูนย์ฉีดอุทยานหลวงราชพฤกษ์นะครับก็ท่านก็พากัน walk in เข้าไปได้นะครับส่วนผู้ที่จองคิวไว้ในกำแพงเวียงนะครับที่อายุ 18 ถึง 59 ปีก็รอเรียกตามคิวนะครับส่วนอีกศูนย์ฉีดหนึ่งก็คือหอประชุมมช.นะครับก็จะเปิดให้ผู้สูงอายุและก็ผู้ป่วย 7 กลุ่มโรคเรื้อรัง walk in เข้าไปได้นะครับเข้าไปฉีดได้ในวันที่ 23 ก็คือวันจันทร์นะครับที่จะถึงนี้นะครับ 23 สิงหาอีกครั้งหนึ่งนะครับทั้ง 2 แคมเปญนะครับท่านสามารถ walk in เข้าไปได้นะครับตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้าจนถึงบ่าย 3 โมงเย็นนะครับก็จะมีการเปิดให้บริการนะครับรีบๆเข้าไปเลยนะครับยังเหลืออีก 2 วันที่จะจัดแคมเปญตรงนี้ส่วนผู้ที่จะ ยังไม่ตัดสินใจหรือว่ากำลังลังเลใจก็เข้าไปจองคิวได้ที่เว็บกำแพงเวียงนะครับก็จะเริ่มเรียกคิวตามที่ท่านได้จองไว้นะครับก็วันนี้สำหรับผมก็จะมีข่าวในการประชาสัมพันธ์ให้กับ ประชาชนจังหวัดเชียงใหม่ที่จะเข้ารับการฉีดวัคซีนอีกข่าวหนึ่งนะครับสำหรับประชาชนที่ได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 เข็มที่ 1 จากศูนย์ฉีดสถานีกลางบางซื่อนะครับ กรุงเทพมหานครหรือว่าจากสถานีฉีดอื่นๆของกรุงเทพมหานครหรือว่าหน่วยฉีดที่ต่างจังหวัดนะครับหากท่านมีความประสงค์จะเข้ารับการฉีดวัคซีนเข็มที่ 2 ที่จังหวัดเชียงใหม่ให้ท่านปฏิบัติตามนี้นะครับข้อที่ 1 ท่านต้องเข้าไปแจ้งความประสงค์พร้อมยื่นหลักฐานใบ นัดฉีดวัคซีนเข็มที่ 2 ได้ที่โรงพยาบาลประจำอำเภอทุกอำเภอนะครับสำหรับในอำเภอเมืองก็จะเปิดให้ท่านยื่นหลักฐานนะครับได้ที่โรงพยาบาลนครพิงค์เชียงใหม่ โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่โรงพยาบาลปราสาทเชียงใหม่โรงพยาบาลสวนปรุงและโรงพยาบาลแม่และเด็กเชียงใหม่นะครับท่านก็ ต้องเข้าไปยื่นนะครับหลักฐานว่านัดจองฉีดเมื่อวันที่เท่าไหร่โดยการจองนะครับท่านจะต้องยื่นความประสงค์ล่วงหน้านะครับที่หน่วยฉีดตามที่ได้นำเสนอไปนะครับอย่างน้อย2สัปดาห์ก่อนจะฉีดวัคซีนนะครับถ้าท่านเข้าไปวันนี้แล้วจะฉีดวันนี้เลยเนี่ยเราไม่สามารถที่จะจัดเตรียมวัคซีนให้ท่านได้ทันนะครับเพราะนั้นต้องไปยื่นความประสงค์ไว้ก่อนที่จะถึงวันนัดฉีดอย่างน้อย2สัปดาห์หรือว่า2อาทิตย์ก่อนที่จะถึงวันฉีดนะครับเมื่อได้ท่านยื่น ความประสงค์ไว้แล้วนะครับอย่าลืม ให้หมายเลขโทรศัพท์ไว้กับเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับโดยขั้นตอนที่2เจ้าหน้าที่ก็จะ ทำการนัดหมายนะครับวันเวลาและก็สถานที่ฉีดนะครับให้กับท่านชัดเจนนะครับทางผ่านทางโทรศัพท์หรือว่า SMS นะครับเพราะนั้นท่านต้องให้หมายเลขโทรศัพท์ไว้ด้วยนะครับแล้วก็สามารถเข้ารับการฉีดได้ตามวันและเวลาที่นัดหมายไว้นะครับท่านอย่า walk in เข้าไปหรือว่าเข้าไปฉีดโดยไม่ได้นัดหมายนะครับเนื่องจากว่าจำนวนวัคซีนต่างๆเราจะต้องมีการจัดหาให้เพียงพอแล้วก็มีการนัดจำนวนคนเข้าฉีดนะครับให้เพียงพอต่อจำนวนโดสของวัคซีนในแต่ละล็อตนั้นนะครับเพราะฉะนั้นขอแจ้งความประสงค์ไปที่โรงพยาบาลตามที่ผมได้เรียนไปนะครับล่วงหน้าอย่างน้อย2สัปดาห์นะครับก็จะทำให้เกิดความสะดวกสบายแล้วก็ท่านก็ได้รับการฉีดตามวันที่นัดหมายได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นประกาศสำหรับ วันนี้นะครับส่วนวันนี้ใน คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่มีการประชุมกันนะครับเพื่อที่จะวางแผนอะไรต่างๆนะครับสำหรับที่จะป้องกันควบคุมโรคโควิด -19 ของจังหวัดเชียงใหม่นะครับเพื่อที่จะเดินหน้าต่อไปด้วยกันได้นะครับสำหรับ มาตรการและคำสั่งต่างๆวันนี้ไม่มีเพิ่มเติมนะครับก็ ในส่วนของการปฏิบัติตัวนะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับยังต้องเคร่งครัดต่อมาตรการในการป้องกันโรคส่วนบุคคลนะครับทั้งการสวมหน้ากากอนามัยหรือว่าหน้ากากผ้าตลอดเวลาที่ออกนอกบ้านนะครับรวมทั้งถ้ามีคนที่เป็นญาติพี่น้องนะครับมาเยี่ยมท่านจากที่อื่นนะครับมาเยี่ยมท่านต้องสวมหน้ากากอนามัย ในเวลาขณะที่คุยกันด้วยนะครับแล้วก็รักษาระยะห่างนะครับ ล้างมือบ่อยๆและก็อย่าลืมเข้ารับการฉีดวัคซีนกันให้เพียงพอนะครับให้พร้อมกันเยอะๆเลยนะครับก็จะเป็นความปลอดภัยสำหรับพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมและก็รับฟังการแถลงข่าวจากศูนย์บัญชาการสถานการณ์การระบาดโรคโควิด -19 จังหวัดเชียงใหม่พบกันใหม่นะครับในวันอาทิตย์ ที่ 22 สิงหาคมนะครับสวัสดีครับ